ไปต่อที่จังหวัดนราธิวาสนะครับไปดูชุมชน แปรรูปส้มแขกนะครับบ้านภูโงะนะครับที่ตำบลกาลิซา จังหวัดนราธิวาสนะครับ ปรากฏว่าส้มแขกนะครับจากบ้านกาลิซาเนี่ยจากตำบลกาลิซาเนี่ย มาขายดีมากเลยนะครับคนชอบคนชมคนยอกันนะครับซื้อแล้วซื้ออีกนะครับ คน <laughs> บางคนเดินเด็กที่ห้างเจ้าหน้าที่ที่ห้างเนี่ยลงมาซื้อเสร็จเนี่ยกิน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 เอากลับมาซื้ออีกนะครับเวียนไปเวียนมาจะเป็นการซื้อซ้ำนะครับเอาไปคุยกับอานุรามาทวีนะครับประธานกลุ่ม ประธานของชาวบ้านนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปส้มแขก ที่นราธิวาสนะครับสวัสดีครับวาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิชาญค่ะ
เป็นยังไงบ้างทราบข่าวว่าส้มแขกขายดีนะมีคนมาซื้อจะหมดแล้วที่นำมาฝากไว้ที่ร้านทางไทยเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างพอทราบข่าวพอรู้ข่าวเนี่ย
ค่ะ เป็นข่าวดีแล้วก็ ดีใจชื่นใจอะค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจ ที่จะทำอะไรอะไรได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทางร้านทางไทยนะคะ คุณวิชาญที่ ให้โอกาส ให้กลุ่มของเราเนี่ยค่ะ ส้มแขกแปรรูปตำบลกาลิซาได้มีโอกาสออกสู่ตลาด เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคอะค่ะ
นอกจากมาวางที่ร้านทางไทยแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนซื้อมีคนกิน ที่ซองก็จะมีเบอร์ของส้มแขกอยู่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างมีคนโทรไปหาคนติดใจแล้วโทรไปถามโทรไปสั่งซื้อโทรไปออเดอร์บ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
มีค่ะมี อันนี้ช่างเป็นก็เป็นข่าวที่ดีเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ จากที่แบบว่าขายดีในร้านแล้วก็มีลูกค้าที่เขาก็ติดต่อเข้ามาว่าได้ไปที่ร้านทางไทยนะ แล้วก็ เนี่ยแพ็กเกจสวยแล้วก็รสชาติดี อยากจะเอามาขาย อย่างเช่นที่ โอท็อปของหาดใหญ่อะค่ะ เจ้าหน้าที่ของโอท็อปเขาได้ติดต่อเข้ามาเหมือนกัน เข้ามาถามราคาว่าส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าจะออเดอร์ไปตั้งที่โอท็อปที่นั่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สงขลาก็โทรเข้ามาค่ะ ก็มีออเดอร์เหมือนกันนะคะ
โอ้ โหดีเลยครับดีเลยดีเลยครับจะได้ช่วยนะครับช่วย ชาวบ้านนะครับได้กระจายสินค้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มี2มี3ต่อไปก็จะเป็น4 5 6นะชาวบ้านก็จะผลิตส่งไปได้ครับไปดูที่วัตถุดิบของส้มแขกที่ตำบลกาลิซานราธิวาสเนี่ยวันนี้ส้มแขกมีเยอะไหมครับเราเป็นส้มแขกธรรมชาติส้มแขกปลูกหรือเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังถึงที่มาของวัตถุดิบก็คือส้มแขกนะครับ
ค่ะ ในตำบลกาลิซาเนี่ยโดย แต่ <laughs> คือ ก็เป็นส้มแขกที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อหลายปีก่อนแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะมีการปลูกบ้างเหมือนกันค่ะโดย ทำให้ในพื้นที่ตำบลกาลิซาเนี่ยมีส้มแขก เยอะ
อืม
ในเกือบทุกบ้านนะคะ บางบ้านมีต้นเดียวแต่ว่าต้นมันจะใหญ่มากบางทีเนี่ยเก็บได้เป็นหลายร้อยกิโลเลยค่ะ
<laughs> โอ้
บางคนก็มี2-3ต้นหรือมากกว่านั้นก็มีค่ะทำให้ ในการที่จะแปรรูปส้มแขกเนี่ย มันก็คือมีวัตถุดิบเพียงพอ กับความต้องการของตลาดเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มเองนั้นอาจจะยังมีศักยภาพในการที่จะใช้ต้นทุนเพื่อที่จะรับซื้อตรงนี้มันอาจจะยังไม่มากพอก็แต่ว่าคิดว่าใน1ปีในรอบ1ปีกว่าจะถึงปีหน้าเนี่ย
อืม
น่าจะเพียงพอสำหรับที่จะรองรับลูกค้าอย่างเช่นที่ร้านทางไทยนี่น่าจะค่อยเพียงพออะค่ะ
ก็
ณตอนที่มีสต็อกอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส้มแขกเนี่ยสรรพคุณเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าส้มแขกเนี่ยนะมันแก้ไอได้นะมันขับเสมหะได้นะมันลดน้ำหนักได้นะมันเผาผลาญไขมันมันช่วยเป็นยาระบายก็ได้มันชุ่มคอ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือส้มแขกเนี่ย ว่าจุดเด่นจุดดีของส้มแขกแช่อิ่มเนี่ยทำไมคนถึงติดใจเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เราต้องติดใจมันมาก่อนก่อนที่เราจะมาผลิตมาขายคนอื่นเนี่ยอะไรคือจุดอร่อยจุดดีจุดเด่นของส้มแขกแช่อิ่มอะครับ
<laughs> จริงๆแล้วพอพูดถึงส้มแขกก็ทุกคนก็จะยี้นะคะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยกินเข้าไปได้ยังไงเพราะว่าเขาก็มองเป็น
เปรี้ยว
ส้มแขกดำๆใช่ค่ะที่แบบว่าใส่เข้าไปในแกงส้มอะไรเงี้ยค่ะแต่เมื่อพอมาเป็นส้มแขกแช่อิ่มแม้แต่บางคนเนี่ยในพื้นที่ของนราธิวาสเองก็เอ๊ะกินได้หรออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าได้กินแล้วก็จะรู้สึก
เออ
มันอร่อยเนาะมันเหมือนกับมันแปลกและจุดเด่นของกลุ่ม ที่ทำให้รสชาติเป็นที่ติดใจของผู้บริโภคนี้ก็คือ มันทำให้รู้สึกว่ากินง่ายได้ทุกเพศทุกวัยเด็กๆก็กินได้เด็กทำให้เด็กโอ้ยกินแล้วก็ชอบเพราะว่า มีทั้งรส หวานรสเค็มรสเปรี้ยวอยู่ในมันมีครบทุกรสอะค่ะ
เออ ครับแต่ว่ากระบวนการทำส้มแขกแช่อิ่มเนี่ยกว่าจะมาขายถึงมือผู้บริโภคเนี่ยโอ้ยมันผ่านกระบวนการยาวเป็นเดือนๆนะที่ต้องไปหมักน้ำเกลือไว้ที่ต้องอะไรเนี่ยใช่ไหมใช้เวลา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ได้กว่าจะมาเป็นซองมาขายที่หาดใหญ่ได้เนี่ยเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ไปเก็บลูกส้มแขกมาถึงก็ต้องหมักแล้วก็ก้อยมาซอยมาอะไรแล้วก็ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ถ้าในหนึ่งซองแล้วขบวนการจริงๆถ้าเกิดว่ามัน <coughs> ไม่ต้องมีการสต็อกของเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็ภายใน2 อาทิตย์ก็สามารถบริโภคได้แล้วอะค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าส้มแขกเนี่ยเป็นผลไม้ฤดูกาลนะคะคือเหมือนกับช่วงที่มันออกผลผลิตเราก็ต้อง ทำสต็อกไว้เมื่อมีการสต็อกเนี่ยการแช่เกลือเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานหลายเดือนเราก็จะค่อยๆทยอยมาทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มหั่นปอกหั่นแล้วก็แช่เนี่ยตั้งแต่มาน้ำเกลือมาน้ำเชื่อมเนี่ย จนอบแล้วก็มาแพ็ค ประมาณ2 อาทิตย์เท่านั้นเองอะค่ะจริงๆแล้วค่ะ
อ่า เราขายได้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เราขายได้ขายดี มีคนสั่ง ออเดอร์เข้ามาจากหลากหลายเนี่ย เงินที่เราได้จากการขายเนี่ยมันจะกระจายกลับไปชุมชนอย่างไรบ้างอ่ะมันจะไปถึงมือของชาวบ้านในส่วนไหนบ้างอะครับไปหมุนเวียนในชุมชนอย่างไรบ้างอะครับ
ก็ ในเรื่องของ <coughs> รายได้ที่หมุนเวียนเนี่ยตั้งแต่ ผลส้มแขกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเองรายได้ที่ทุกคนได้เข้ามาทำงานในตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นรายได้ประจำ
อืม
เป็นรายได้เสริมที่ทุกคนได้กันเป็นเขาเรียกอะไรอะคะทำให้แบบว่าเป็นสม่ำเสมอเป็นได้เหมือนกับคนทำงานเป็นรายเดือนเขาก็จะได้เงินสม่ำเสมอคือไม่เหมือนกับว่า
อ่า
ถ้าทุกคนตัดยางอยู่แล้วฝนตกเขาก็จะไม่ได้ตัดเขาก็จะไม่ได้รายได้ตรงนั้นแต่กลุ่มตรงนี้เนี่ย เมื่อมีออเดอร์อย่างสม่ำเสมอการทำงานมันก็จะหมุนเวียนได้ทำงานได้ทุกวันรายได้เขาก็จะได้ทุกวันครอบครัวที่ได้มาทำงานที่นี่เนี่ยเขาก็จะได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวได้ ทุกวันเลยอะค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ย
จะไม่ขาดตอน นั้นค่ะ
คือกลุ่มที่ผลิตส้มแขกแปรรูปเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีเยอะก็มีหลายจุด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับช่องทางการขายว่าใครจะไปขายตรงไหนและขายได้หรือว่าจะต่อยอดทางการตลาดได้เนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนของบ้านปูโงะของวาเองเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงจะให้เราแข่งขันทำการตลาดได้เรามี ขยายเพิ่มเติมเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ไปต่อยอดจากส้มแขกที่มีคุณภาพตอนนี้อะไรคือผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดนอกจากส้มแขกแช่อิ่มแล้วครับ
<laughs> ก็ สำหรับ การที่จะทำให้วาอยู่ได้เป็นที่ยอมรับของตลาดยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญก็คือในเรื่องของเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ อย่างเห็นชัดๆก็คืออย่างคุณวิชาเนี่ยค่ะที่สามารถทำให้
อ่า
ส้มแขกยี่ห้อกาซี่เนี่ยของกลุ่มตำบลกาลิซาเป็นที่รู้จักและก็ยอมรับของตลาดในระดับหนึ่งณตอนนี้
อ่า
และ ในส่วนของ สินค้าที่เด่นในตำบลตอนในกลุ่มตอนนี้ก็คือแช่อิ่มเนี่ยค่ะส้มแขกแช่อิ่มแต่ว่าตอนนี้เราเองอ่ะได้มีการแปรรูป
อืม
มีถึงห้าอย่างนะคะตอนนี้เพราะว่าในทุกๆส่วนของผลส้มแขกเนี่ยค่ะเราจะเอามาใช้โดยที่จะไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่มีการทิ้งให้ทิ้งให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะทำไม่ให้แบบเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ไม่อยากจะให้มันไปให้เป็นเศษขยะในชุมชนให้น้อยที่สุดนะคะอย่างเช่น
อืม
เปลือกตอนนี้เราก็ในส่วนของเปลือกเราก็จะเอามาเป็นตากแห้งเพื่อที่จะเอามาบดเพื่อที่จะไปทำน้ำพริก ในส่วนของน้ำหมักเองเราก็จะได้เอามาทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ซึ่งมีคุณสมบัติที่แบบมีสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมมากในการชำระล้างไม่ว่าจะเป็นละจานคราบสกปรกเสื้อผ้าพื้นห้องน้ำอะไรต่างๆแล้วก็
อืม
ค่ะทำให้แบบว่า ในผลส้มแขกหนึ่งลูกเนี่ยที่ต้องทิ้งก็คือ เม็ดมันนะคะข้างในซึ่งมันตอนนี้เรายังไม่รู้จะทำยังไงกับมันดียังใช้อะไรไม่ได้เพราะว่ามันยังมีรสขมอยู่ในตัวมันด้วยอะค่ะ
ครับ อ๋อก็คือตอนนี้หนึ่งแช่อิ่มสองเปลือกไปทำน้ำพริก
มันก็เลยต้อง น้ำ ค่ะ
สาม
น้ำหมัก
ส่วนอื่นก็เป็นน้ำหมักแล้วก็สี่ครับคืออะไรสี่
ใช่ค่ะ น้ำ <coughs> เป็นชามีชาส้มแขกด้วยค่ะแล้วก็น้ำผึ้งส้มแขก
อ่า เอาน้ำส้มแขกโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นน้ำส้มแขกแล้วก็ชาส้มแขกแล้วก็ส้มแขกแช่อิ่มก็มีถึง5ผลิตภัณฑ์นะน้ำหมักนะครับถ้าเวียนมาหาดใหญ่เนี่ยลองพาน้ำหมักมาดูเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่อยทำมุมสาธิตไว้ให้คนได้ลองสาธิตดูต่อไปที่ร้านเนี่ยก็ทำมุมสาธิตไว้เลยมุมล้างหน้ามุมล้างมือมุมล้างถ้วยมุมล้างจานให้คนได้ทดลองผลิตภัณฑ์ในร้านเลยถ้าดีก็ซื้อไปไม่ดีก็ไม่ต้องซื้ออะไรประมาณนี้เดี๋ยวทำมุมไว้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ มั่นใจเลยค่ะว่าถ้าได้ทดลองได้ทดลองถึงประสบสรรพคุณแล้วเนี่ยจะแบบจะชอบอะค่ะเพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นน้ำหมักชีวภาพที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วสอง
อืม
ค่ะสรรพคุณที่ใช้มันก็แหมช่างแบบ
ครับ
อัศจรรย์ใจอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
เมื่อ ช่วงท้ายสักนิดหนึ่งว่า มาพบร้านทางไทยได้ร่วมมือกับร้านทางไทยแล้วก็มาเจอมาเห็นร้านทางไทยเนี่ยคิดยังไงบ้างเห็นร้านแล้วเห็นกระบวนการทำงานแล้วเห็นเราขายของกันแล้วเนี่ยอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับร้านทางไทยบ้าง
ก็ อันดับแรกเลยก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจที่เจอมิตรสหายที่ดี ตรงนี้ว่าอยากจะพูดว่าเขาเรียกอะไรนะสหายปลอดสารพิษดีไหมคะ
อ่า อ่า
<laughs> มันเป็นเหมือนกับว่าทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีความรู้สึกว่าทุกคนจากที่ได้ ทุกคนได้พูดคุยกันในทางไลน์จากที่เราได้สัมผัสนะคะ มีแต่หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆอะค่ะ
เออ
ทุกคนอยากจะให้ ผู้บริโภค อยากจะให้ชุมชนตัวเอง ตรงนี้เนี่ยทุกคนมีอยู่ในตัวกันหมดนะคะในส่วนของผู้ประกอบการที่ได้เข้ามาร่วมกับร้านทางไทยนะคะคือไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองคนเดียว แต่ว่านึกถึงชุมชน นึกถึง คนรอบข้าง อยากจะมอบแต่สิ่งที่ดีๆทำให้เครือข่าย หรือว่าพันธมิตร หรือว่า สิ่งที่เราได้ผูกสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย มันเป็นเหมือนกับไม่มีสารพิษ มันเป็นสิ่งที่มันปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้คุยในกลุ่มไลน์เห็นกระบวนตอนนี้มีผู้ประกอบการประมาณ80 คนแล้วก็ที่ยังไม่เข้าไลน์อีกเป็น20เนี่ยก็น่าจะเป็น100
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นการคุยในกลุ่มไลน์แล้วมันรู้สึกว่าเป็นมิตรเหรอรู้สึกว่ามันเป็นสหายเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีแต่หวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
เออ
เหมือนกับใช่ค่ะมีแต่จะคอยส่งเสริมแนะนำอันนี้มันจะเป็นมันแบบว่าเราได้มาอยู่จุดที่น่าภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจยังไงแล้วเนี่ยยังมีกลุ่ม ในอำเภอระแงะ
ครับ
หรือว่าในที่วารู้จักเนี่ยยังไงวาอยากจะแนะนำทุกคนที่เขามีความเข้มแข็งเพียงพอแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเดี๋ยวอยากจะแนะนำให้ไปที่ร้านทางไทยด้วยได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับมีสินค้าคุณภาพนำมาแนะนำมา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าให้เบอร์ของผมไปก่อนก็ได้ให้เขาส่ง
ได้ค่ะได้
ให้เขาบันทึกเบอร์ผมไปก็จะขึ้นไลน์ใช่ไหมครับก็ให้เขาทักมาเป็นเพื่อนผมแล้วเขาก็ส่งรูปผลิตภัณฑ์มาให้ผมดูนะครับถ้ามันดีเราก็นำมาให้คนในเมืองหาดใหญ่ในพื้นที่อื่นได้รู้จักได้สัมผัสได้ใช้เหมือนส้มแขกของวาเนี่ยอยู่ถึงนราธิวาสอยู่ถึง
ค่ะ
ในป่าลึกก็ไปแต่เมื่อนำออกมาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นของดีที่อร่อยสุดยอดแล้วก็เป็นสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะด้วยช่วยคนได้ด้วยอะไรประมาณนี้ถือว่าเราได้ให้ของดีกับคนอื่นเนี่ยได้บุญพระเจ้านะครับอัลเลาะห์ให้มาเจอกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ